ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยอีกหนึ่งชุดนะคะ คือมาลงให้ได้ชมกันนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุด ดับบนนะคะ ดับบนไม่เน้นหลักนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะนี่ค่ะ ชุดดับนะคะดูนะคะงวดที่แล้ว สูตรนี้นะคะนาคดับไปที่5นะคะ ก็คืออยู่นะคะหวยออก787นะคะหวยออก787นะคะเนาะ ดับไปที่5ก็คืออยู่นะคะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็คืองวดที่แล้วนาคดับไปที่4ก็คืออยู่นะคะหวยออก787นะคะ แล้วก็สูตรนี้นะคะนาคดับไปที่9นะคะหวยออก787ก็คืออยู่นะคะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ดับเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเสี่ยงนะคะ เสี่ยง 99% เลยนะคะนาคบอกไว้ก่อนเลยนะเสี่ยง 99% เลยนะคะ ถ้าดับไม่แม่นดับไม่อยู่จริงๆเนี่ยนาคไม่อยากจะเอามาลงให้ได้ดูนะคะใช่เพราะว่าดับเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือมันเสี่ยงมากๆเสี่ยงมากๆเลยค่ะนาคนี่แบบ 99% เลยนะคะใช่ แต่คือที่คัดออกมาเนี่ยนาคก็คิดว่ามันก็เดินก็โอเคนะคะ1ปี1ปีก็จะหลุดไม่เกิน3งวด1ปีก็จะหลุดไม่เกิน3งวดอันนี้ก็คือ1ปีก็จะหลุดไม่เกิน3งวด แล้วดูนะคะงวดนี้นะงวดที่จะออก1พฤษภาเนี่ยอันนี้คือดับ8นะคะ อันนี้ก็คือดับ8เหมือนกันอันนี้ก็คือดับ2เนี่ยค่ะใช่คือสูตรมันมาอย่างนี้นะคะหน้าก็ทำลงอย่างนี้นะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆที่ รับชมนะคะก็ลองเก็บข้อมูลดูได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตัด ที่ชุดสรุปก็ได้แล้วก็ไปตัดที่ชุดวัดใจก็ได้ แต่ชุดวัดใจเนี่ยนะคะนาคบอกไว้เลยนะคะคือล็อกของเขาน่ะคือมันจะ ย่อส่วน แล้วก็ย่อตัวเลขได้เยอะนะคะใช่จาก10ก็เหลือแค่6แล้วถ้าเราได้มีตัวตัดจาก6มันก็เหลือแค่4ใช่โอกาสที่จะได้ก็มีนะคะมี 99% เลย แล้วก็โอกาสที่จะหลุดก็คือ 99% เหมือนกันนะคะใช่เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างขึ้นอยู่กับสูตรนะคะ ถ้าสูตรมันเดินดีน่าก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่ามันจะต้องเข้าแต่ถ้าสูตรมันหลุดมันก็คือหลุดทั้งหมดเลยนะคะจะไม่มีเลขตัวไหนหลงเหลืออยู่เลย เพราะว่าล็อกอันนี้คือมันทำเป็นล็อกขึ้นมานะคะใช่เขาเรียกว่า มันเป็นสูตรของคนจีนเนาะแต่คนจีนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นาคก็จำชื่อไม่ได้เรียกยากๆหรอเรียกเป็นภาษาจีนนะคะใช่มันเป็นล็อกที่ว่า กงเขาสอนนาคเนาะใช่เนี่ยค่ะ ก็ อันนี้ก็คือเป็นดับ3สูตรนะคะ อันนี้ก็คือดับ8ดับ8ดับ2เนี่ยค่ะอันนี้คือดับไม่เน้นหลักนะคะเนี่ยค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็อาจจะใช้เวลาอัดไม่นานนะคะเนาะใช่เพราะว่ามันเป็นดับนะคะ มันเป็นดับบนไม่เน้นหลักเนาะ เป็นดับบนไม่เน้นหลักแล้วนาคก็จะทำ ของหวยรัฐบาลไทยนะคะสูตรอื่นๆลงเรื่อยๆนะคะก็คือจะลงเร็วอ่ะ ก็คือจะไม่ให้ช้านะคะเนาะใช่เพื่อนเพื่อนพี่ๆอาจจะเก็บ ข้อมูลไว้นะคะก็ เราก็ไปรอลุ้นกันที่ชุดวัดใจ เนี่ยค่ะถ้ายังไงคลิปวิดีโอนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนเพื่อนพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจนะคะแล้วก็ นาคก็ฝากเพจแล้วก็เฟซของนาคนะคะในเพจในเฟซก็มีสินค้าที่ร้านลงนะคะแล้วช่อง YouTube ของนาคก็มีเป็นพระเครื่องแล้วก็มีเป็นว่านนะคะถ้าท่านใดสนใจยังไงก็ เบอร์โทรนาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปแทบจะทุกคลิปนะคะเนาะก็สอบถามได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็เอาดับบนนะคะดับบนไม่เน้นหลักมาลงให้ได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นาคก็สวัสดีนะคะ